มาแล้วคู่วายคู่ใหม่ช่องสามงานนี้ เอฟ ซี รอฟินได้เลย ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับซีรีส์วายแนว boy love เรื่องใหม่ของช่องสามอย่าง คุณได้ไปต่อ To be continued ซึ่งได้สองหนุ่ม จูเนียร์กาจบัณฑิต และฟลุกพงศพัฒน์นำแสดง สำหรับซีรีส์คุณได้ไปต่อ To be continued เป็นเรื่องราวความรักของนักเรียนสองคนที่เคยสำคัญในอดีต แต่เส้นทางชีวิตสังคม และความรู้สึกในวัยนั้นทำให้ไม่ได้ไปกันต่อ แต่แล้วโชคชะตาก็พาให้พวกเขากลับมาเจอกันอีกครั้ง หมอจิ พงศพัฒน์กันคำ หมอกระดูกปากร้ายแต่ใจดี กับอาชิ กาดบัณฑิตใจดี ซูเปอร์สตาร์ที่กำลังโด่งดัง ทั้งคู่ต่างเก็บกันและกันเอาไว้ในกล่องเก็บความทรงจำที่ซุกซ่อนไม่ให้ใครเห็น แต่เมื่อฝ่ายหนึ่งอยากจะปัดฝุ่นความสัมพันธ์และมาเริ่มต้นกันใหม่ ในขณะที่อีกฝ่ายแม้ใจจะโหยหาแต่ก็ไม่กล้ารื้อฟื้นเพราะกลัวความผิดหวังเสียใจแล้วทั้งสองจะไปกันต่อใด ไม่โทรไหม ติดตามความสนุกสุดฟินของซีรีส์คุณได้ไปต่อ To be continued Series ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ทางช่องสาม